สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะโค้งสุดท้ายกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของเลขหลุดกองเนาะค่ะพี่น้องคะมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะคะแล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็เป็นเลขความฝันของแอดฟินนิกเนาะค่ะ ในสองชุดแนวทางสองใบนี่นะคะกับตัวเลขตรงกันนะคะพี่น้องคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะไปหาซื้อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะคะเอาพี่น้องคะก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิปนะคะในคลิปนี้ก็จะมีสองแนวทางนะคะตัวเลขตรงกันเนาะค่ะก็คือเลขหลุดจากกองฉลากนะคะแล้วก็เลขความฝันของแอดฟินนิกเนาะค่ะเพิ่น ตีตัวเลขออกมาให้นำนะคะเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนะคะกะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆข้อมูลใหม่ๆนะคะ เอาพี่น้องคะเฮากะไปเริ่มต้นที่เลข กองฉลากเลขหลุดกองฉลากใบสีน้ำเงินนะคะเป็นเลขที่หลุดมาเนาะค่ะเพิ่นก็ว่ามาจังสั้นนะคะเฮาไปเบิ่งแนวทางแรกกันเลยนะคะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งเลขหลุดมาจากกองฉลากนะคะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก็เป็นอีกใบแนวทาง หนึ่งรูปแบบกับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะด่วนเพิ่นว่าเนาะค่ะหลุดมาแล้วดูเลย เลขท้ายสองตัวล่างสองเจ็ดนะคะเลขท้ายสามตัวบนเพิ่นให้มาหกแปดสองเอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็รีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะอีกบ่กี่ นาทีหรือว่าบ่กี่ชั่วโมงกะ จะประกาศผลรัฐบาลไทยแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบในตัวเลขชุดนี้ก็ฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะสองเจ็ดเจ็ดสองพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมกลับตัวนำนะคะส่วนเลขสามตัวบนก็หกแปดสองก็อย่าลืมตัดสองตัวสองหางเด้อพี่น้องคะอย่าลืมกลับตัวนำนะคะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ สาวภูพานก็เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องแค่ให้เอาไปเป็นแนวทางนะคะเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล เนาะค่ะพี่น้องคะ ถูกแนวทางกะมีเข่าแล้วก็มีหลุดเนาะค่ะบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าหวยรัฐบาลไทยจะออกตัวใดเนาะค่ะ กะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ หรือว่าเอาไว้ซ้อมเบิงไปนำกันกับสาวภูพานเนาะค่ะว่าในงวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางที่เพิ่นให้มานี่จะไปตรงกับผลประกาศรางวัล รัฐบาลบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะกะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง สาวภูพานก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องคะมีโชคมี ชัยในตัวเลขที่พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปซื้อไปลงทุนเนาะค่ะ กะไว้เจอกันนะคะ หลังจากหวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะเราไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ เป็นความฝันของแอดฟินนิกเนาะค่ะ เพิ่น ฝันว่าจังไดเฮาไปเบิ่งความฝันของเพิ่นกันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะเอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งความฝันของแอดฟินนิกเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ลงความฝันนะคะ เพิ่นฝันว่า เอามือจับจระเข้ได้สองตัว เพิ่นว่าเนาะค่ะ เล่นเลขอะไรดีนะ เพิ่นตี ตัวเลขมาให้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองนะคะ สาวภูพานก็คิดว่าเพิ่นน่าจะ จับจอเนาะค่ะก็น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดกับ ได้จระเข้สองตัวเพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดสองนะคะ นี่ก็เป็นความฝันของแอดฟินนิกเนาะค่ะพี่น้องคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สาวภูพานคิดว่า แนวทางของเพิ่นต้องมีเลขสองตัวนี่นะคะบ่ว่า เป็นเจ็ดเจ็ดหรือว่าเจ็ดสองเนาะค่ะแนวทางโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นใบเห็นแนวทางมาเนาะค่ะพี่น้องคะ กะ เป็นเลขความฝันที่เพิ่นเอามาปล่อยลงก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนหวยออกนะคะ ประมาณวัน ที่สาวภูพานอัดคลิปก็คือเป็นวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่สาวภูพานคิดว่า ในโค้งสุดท้ายของเพิ่น อาจจะมีเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องคะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เลขเจ็ดสองก็จะไปตรงกับเลขหลุดกองฉลากนะคะ ที่เพิ่นให้ข้างล่างมาสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้ ถ้าบ่มักบ่ชอบพี่น้อง เอฟ ซี ก็ผ่านได้เลยนะคะ ถ้ายังซื้อได้ซื้อทันก็ลองเอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปหาซื้อกันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะสาวผู้พานก็จะเอาเลขสายในของแอดฟินนิกนะคะ ที่เพิ่นให้ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ มันตรงกันนะคะพี่น้องคะ กับเลขความฝันของเพิ่นที่จับตีออกมาเป็นตัวเลขเนาะค่ะ เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งเลขสายในนะคะของแอดฟินนิกในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะคะ เพิ่นให้ก่อนหน้านี้นะคะให้ที่ตั้งแต่ต่อประมาณกลางๆงวดเนาะค่ะพี่น้องคะสาวผู้พานได้เอามาอัดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเจ็ดเพิ่นว่านะคะเจ็ดมาแน่ร้อยเปอร์เนาะค่ะเพิ่นว่าต้องมาถ้าเจ็ดมากับเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเพิ่นให้เน้นที่สองเจ็ดเจ็ดสองนี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นตัวเลขที่สาวผู้พานว่าความฝันของเพิ่นมีเจ็ดเจ็ดและก็เจ็ดสองเลขสายในของเพิ่นนะคะ ถ้าเจ็ดมาเพิ่นก็ให้เจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดนะคะบ่มีแค่เจ็ดหาเนาะค่ะ แล้วเลขโค้งสุดท้ายของแอดฟินนิกสาวผู้พานว่าอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของแอดฟินนิกนะคะเฮายังบ่เห็นแค่ใบโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะคะ นี่ก็เอาพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไว้ไปเปรียบเทียบนะคะ ของแอดฟินิกเพิ่นให้ตรงกันที่สองเจ็ดเจ็ดสองบ่ว่าจะเป็นเลขสายในหรือว่าเลขความฝันเนาะค่ะพี่น้องคะเอาไปพิจารณาเบิ่งหาซื้อได้ก็ลองไปหาซื้อเบิ่งเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะกะท้ายคลิปนี้สาวผู้พานก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆนะคะหยิบจับลอตเตอรี่ชุดใดก็ขอให้เฮงๆมันๆเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ